นี่ไงมันเขียนอยู่ว่า shoot it เฉยฮะ โอเค โอ้ย สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผม BroccoliGamer วันนี้เราอยู่ในเกม SparkyMarky เป็นเรื่องราวของค่ายสันทนาการหรือว่าค่ายลูกเสือนะที่ถูกทิ้งร้าง โดยที่เราจะไปสำรวจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ค่ายนั้นกันแน่ อยู่ๆเด็กหายตัวไปได้อย่างไร แต่จงระวังค่ายนั้นมันมี SparkyMarky ไล่ล่าเราอยู่ ถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครรอดแน่นอน โอเคเราไปเลยเลยดีกว่า อ่า มาแล้ว เราน่าจะเป็นเด็กหรือเปล่านะฮะ ดูจากเท้า อาจจะเป็นเด็กที่อยู่ในค่ายนี้ก็ได้นะฮะ เป็นค่ายสันทนาการหรือค่ายลูกเสือนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ไหนสักแห่งนะ มีสายไฟด้วย น่าจะเป็นค่ายนะฮะ อะไรเนี่ย เอมเบอร์ แปลว่าอะไร ชื่อตัวละครหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ แต่เหมือนกับเราความจำเสื่อมหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ทำไมอ่านชื่อ เอมเบอร์ แล้วเราถึงเอ่ออันนี้นะฮะ เขาเรียกว่าไงแบบเกิดภาพวิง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 นะ นี่มันคือเครื่องอะไร เครื่องขายกาแฟงั้นเหรอ อันนี้เครื่องทำลูกอมเหรอ ไม่รู้ฮะ แต่ว่าเดินตามสายไฟไปก่อนแล้วกันนะฮะ จงระวัง SparkyMarky ให้ดีฮะ มันเป็นหุ่นยนต์นะฮะ ที่ผมอ่านตาม description มาตอนโหลดเกมเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างนึงนะฮะ ที่จะไล่ล่าเรา เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรด้วย ไปดูได้ไหม เอ๊ะ เป็นถ้ำลึกเข้าไปเลยนะฮะ ผมควรเข้าไปดีไหม เข้าไปแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเจออะไรข้างใน เอ๊ะ อะไรอะ เอ เอส Ember อะไรวะเนี่ย Ember เลย อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เปิดไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวขอดูคำศัพท์แป๊บหนึ่งนะฮะ มันแปลว่าอะไร เอ Ember Rod เหรอ อาจจะเป็นชื่อคนหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ไม่น่าใช่ศัพท์เฉพาะ โอเค ไปต่อดีกว่า Ember Rod เหรอ หมายความว่าไง ชื่อหัวหน้าแคมป์ที่หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ๊ย ตกใจหมดแม่งเอ้ย เครื่องขายของอยู่ๆก็ไฟติดเฉย เดี๋ยวมันจะไปปลุกไอ้ SparkyMarky หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ ไม่แต่ตรงนู้นคืออะไร ขออนุญาตสำรวจออกนอกแผนที่ก่อนนะฮะ โอเค เหมือนกรงอะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าไปดูได้ไหมข้างใน เอ๊ะ เหมือนเข้าไปได้แฮะ แต่ว่ามันปิดอยู่ โอเค เดินตามสายไฟไปก่อนแล้วกัน เกมนี้กดชิปเพื่อย่องนะฮะ ทำไมกดชิปเพื่อย่องวะ กลัวว่าเราจะต้อง stealth หนีตัวอะไรบางอย่างนะฮะ กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ขอให้ไม่ใช่เถอะ อันนี้คือ แม่งเอ้ย นึกว่าที่ขายตั๋ว มันคือเครื่องอัตโนมัติ แต่ว่าทำไมในค่ายนี้มันมีเครื่องอัตโนมัติเยอะจัง ผมนึกว่ามันเป็นแบบแคมป์ แคมป์ไฟแบบแคมป์ไฟลูกเสืออะไรอย่างงี้นะฮะ แต่มันไม่ใช่อะ มันเหมือนแบบเป็นที่ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงอยู่อะไรอย่างงี้นะฮะ เอ๋ตรงนู้นมีหรือว่าเห็นแสงไฟอะไรแวบๆตรงนั้นนะฮะ คืออะไรวะ อ๋อ เป็นจักรยานไฟฟ้า โอ้แสดงว่าค่ายที่นี่อาจจะเป็นค่ายแบบ เขาเรียกว่าอะไร เทคโนโลยีเลยนะฮะ แบบว่านักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ค่ายเด็กวิทยาศาสตร์ โอเค สายไฟมาประจบกับตรงนี้นะฮะตรงนั้นอะไรอะ นี่ฮะ SparkyMarky นะคือตัวควบคุมฮะ อาจจะเป็นคนที่คุมให้เจ้า SparkyMarky ก็เป็นได้ โอเค เข้าไปข้างในดีกว่า เข้าได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ แต่มีทางไปตรงนี้นะฮะ เจ้า SparkyMarky เต็มเลยนะฮะ นี่ใส่ชุดอวกาศมีปืนด้วย นี่เป่าลูกโป่ง น่าจะเป็นมัสคอตที่นี่นะฮะ แต่มัสคอตตัวนี้อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ อุ๊ย อะไรอะ monster SparkyMarky เป็น monster งั้นเหรอ ก็แน่ละ ทำได้หลายอย่างใน SparkyMarky เฮ้ย จงระวัง SparkyMarky นะฮะ not you อะไรอะ จงระวังแล้วกัน เดี๋ยวมันจะจัดการเรานะฮะ ต้องวิ่งหนีปะเนี่ย ทางกลมๆวนๆอย่างนี้ ผมกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นอะชิบหายละ ได้ยินเสียงใครเป่านก เออ เสียงผิวปากข้างในนะฮะ นั่นไง SparkyMarky อยู่ให้ห่างไว้ keep distance นะ ชิบหายละ โดนแน่เลยว่ะผมว่า เอ้า อยู่ก็ล้มลงไป เมื่อกี้มันยังยืนอยู่เลย ชิบหายละ
Lighting is active.
เอามันหายไปแล้ว ชิบหายมันหายไป โอเค เปิดไฟ เอ๋แต่ถ้าเราเปิดไฟ อ๋อกรงตรงนี้เปิด วิ่งไม่ได้นะฮะ แต่มันหายตัวไปแล้วอะ ผมว่าเราไปปลุกมันแล้วล่ะ ไอ้ SparkyMarky หวังว่าเราจะไม่โดนมันเล่นงานนะ โอเค เปิดไฟที่นี่แล้ว ตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้นะฮะ งั้นเราก็ต้องเดินกลับไปห้องแลบไอ้ตรงนั้นที่เราเจอแน่เลย ที่เป็นห้องแลบไฟฟ้านะฮะ โอเค ถ้าเป็นผมเนี่ยปีนรั้ว <laughs> แล้วก็ขี่สกูตเตอร์หนีไปแล้ว ไป กลับไปตรงแลบที่เราเจอตรงนู้นนะฮะ ชิบหายแล้ว SparkyMarky มันหายตัวไปแล้ว แต่เกมนี้ทำภาพสวยดีนะฮะ ถ้าเป็นเกมเต็มแบบว่า อื้อหือ แบบ ไม่ใช่ไม่ใช่เกมสั้นอะตอนนี้ผมเล่นเกมสั้นของเกมนี้อยู่นะฮะ SparkyMarky ถ้าเป็นเกมเต็มนี่ผมว่าสนุกน่าดูเลยนะ เอ๊ะว่าจะตรงนั้นไปได้หรือยัง ขออนุญาตไปดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ทำไมเสียงมันน่ากลัวจัง โอเค เข้าไม่ได้นะฮะ จับกลับไป เสียงน่ากลัวเหลือเกินในเครื่องนี้ อืมเสียงเพลงเพราะเนี่ยน่ากลัวใช้ได้ <laughs> โอเคไปเราต้องเข้าไปใน นี่นะฮะ ถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เจอตอนแรก อ่าประตูเปิดจริงด้วย shoot shoot it ฮะ ต้องยิงเหรอ เอ้าแล้วเราจะเอาอะไรยิงอะ เอ๋ ต้องวิ่งหาปืนเหรออะไรมายิงเหรอ เอ๋แล้วปืนเอาจากไหนอะ หรือว่าต้องเดินกลับไปทางเดิมขออนุญาตเดินกลับไปตรงที่เรามาแล้วกันนะฮะ ต้องหาปืนเหรอ แล้วปืนหาจากไหนอะ นี่เปล่า เอ๋ โอเคขออนุญาตเดินกลับไปนะครับผมไม่รู้ว่าต้องไปไหน มันบอกให้ยิง อ๋อนี่ไงห้องนี้เปิดแสดงว่าในนี้อาจจะมีปืนก็เป็นได้นะฮะ จัดไป โอ้มืดซะด้วย มันมันมืดขนาดนี้เนี่ย ห้องรปภเหรอ
Lighting is activated.
โอเคเปิดไฟเรียบร้อยโอ้คอมพิวเตอร์มี Steam ด้วยโอ้โหเล่นเกมเลยจัดไป <laughs> โอเคเล่นไม่ได้เหรอโถเอ้ยจะเล่นเกมซะหน่อย โค้ด คำใบ้ว่าโค้ดนะฮะ น่าจะใบ้เราเกี่ยวอะไรสักอย่างเอ๋ อะไรอะโค้ด อ๋อนี่นี่นี่ เอ๋ C O D E เหรอ ปิดไฟแป๊บนึงนะฮะ โอเคไม่มีอะไร น่าจะต้องพิมพ์คำว่าโค้ดหรือเปล่า ไม่ไม่ C O D E ไม่ใช่เหรอ C O D E โค้ด นี่ไงโค้ด ไม่ใช่เหรอ เอาชิบหายละ เอ๊ะแล้วรหัสคืออะไรวะ จะดูจากตรงไหนอะ นี่เปล่า ชิบหายแล้วโอเคผมขออนุญาตหารหัสแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน S P R A S P R A K Y เอ้าไม่ใช่เหรอ S P A R K อ่าถูกเลยนะ Spark จริงเลย SparkyMarky นะฮะ โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงต่อจะเอาปืนยังไงอ๋อกด E ได้แล้วนี่ถือสองกระบอกเลยอ้าว อุ๊ยอะไรอะ มันยิงได้เหรอ เอ๊ะแล้วมันเก็บยังไงอะ อ๋อมันมีหมดด้วยเหรอ ชิบหายแล้ว แสดงว่ามันใช้แล้วหมดไปนะฮะ โอเคกดคลิกขวาเพื่อทิ้ง กด E เพื่อเก็บนะฮะ โอเค คลิกขวาเพื่อทิ้งกด E เพื่อเก็บนะฮะ เนี่ยทิ้งอย่างนี้เลย กด E มาโอเคไป ไปต่อว่าแต่เราไปไหน ผมไม่รู้นะฮะ น่าจะไปไอห้องที่เราต้องยิงหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ไอห้อง เสียงใครผิวปาก ใครผิวปากฮะ อุ้ยพยาขยับโอเคตกใจหมด ไอ้เครื่องนี้ก็น่ากลัวเหลือเกินฮะ เครื่องทำเพลง แต่มันมาเป็นเพลงตอนที่เราเดินใกล้นี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> อยู่ๆก็มากระชากอารมณ์เราเฉย จัดไป รหัสคือ Spark นะ SparkyMarky ชื่อเกมนี้ แต่พิมพ์แค่คำว่า Spark นะฮะ ตรงนี้ต้องยิงนะฮะ shoot shoot it โอเค เหลือนัดหนึ่งนะฮะ นี่ตุ๊กตา SparkyMarky เป็นมาสคอตที่นี่นะฮะ นี่คืออะไรวะ อ๋อ เป็นอะไรเนี่ย Error อันนี้คือหา monster นะฮะ แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ไหนมัน error ฮะ เวรกรรม วิทยุ ไม่มีใคร ลิฟต์ หาลิฟต์ไม่เจอ อันนี้อะ unlock ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ auto hack app ไม่มีอะไร อ๋อ อะไรอะ Ember Spark เหรอ Ember Spark โอเค เชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ แต่ผมขออนุญาตวิ่งกลับไปเอาปืนอีกกระบอกหนึ่งก่อนนะฮะ เพื่อจะได้มีสองกระบอก เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ มีสองปืนดีกว่ามีปืนกระบอกเดียว ถึงจะเดินไกลหน่อยก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วย แต่เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะฮะ สองกระบอกจะดีกว่า จัดไป เครื่องเกมนี้ก็หลอนเหลือเกิน กลับไปเอาปืนเพิ่มกระบอกหนึ่งนะฮะ หวังว่าจะไม่เจอตัว SparkyMarky นะ เจอจะยิงแม่ง โอเคไม่มี มาสองกระบอก รู้เรื่อง <laughs> จะยิงให้ไส้พุน จัดไปต่อไปก็ไปที่ห้องเอ่อที่เราเข้าไม่ได้ตอนแรกนะ ตอนนี้เรามีเครื่องแฮกแล้ว น่าจะเข้าได้แล้วแหละตอนนี้ เดี๋ยวไม่เจอวี่แววของตัวนั้นเลยนะฮะ หลังจากที่มันหายตัวไป มีแค่ตอนที่มันเอ่อมาเป่านกหวีด เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ผิวปากใส่เราตอนข้ามสะพานนะฮะ โอเค เครื่องนี้ก็เปิดเพลงหลอนเราอยู่นั่นแหละ อืม เนี่ยว่าแต่ตรงสีชมพูตรงเนี้ย เส้นสายชมพูเนี่ยมัน เปิดแล้วเฉย โอเค กะจะมาดูพอดีนะฮะ ว่าแต่มันเปิดเพราะอะไร ไม่มีอะไรข้างหลังใช่ไหม ไม่มีนะ แล้วเราจะเข้าไปยังไง ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค ผมว่าเราต้องใช้เครื่องแฮกแฮกน่าจะใช่ นี่เปล่า auto hack ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ลิฟต์ ไม่ใช่ วิทยุ ไม่ใช่ เนี่ยไม่ใช่ auto hack เหรอ เนี่ย auto hack ไม่ได้เหรอ เอ๋หรือว่าเราต้องยิง หรือว่าต้องเปิด โอเค ทิ้งปืนก่อนนะฮะ โอ้โอ้ตกอะไรเนี่ย ตกหลุมอะไร หรือว่าต้องยิงลองดูนะฮะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า โอเค ไม่ใช่ เวรกรรมเสียกระสุนฟรี โอเค นั้นเราไปอีกที่หนึ่งแล้วกัน อีกจุดหนึ่งแล้วกัน แม่เมอเสียกระสุนฟรี ไม่เป็นไร มีกระบอกหนึ่ง ขี้เกียจวนกลับไปเอาแล้วนะฮะ ผมขี้เกียจเก็บเอา เก็บไปเก็บอีกกระบอกแล้วหนึ่งแล้วอะลิ้นพัน เวรเอ้ย เสียไปกระบอกหนึ่งฟรีๆ ไฟ ดีนะไฟไม่กระพริบ โอเค ตรงนี้เราอาจจะแฮ็กประตูนู้นได้แล้วนะฮะ ไอ้ตรงไฟฟ้าตรงนั้นมันเข้าไปไม่ได้หรือเป็นแค่ประจุไฟตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเฉยๆก็ได้นะ โอเคมาแฮ็ก แฮ็กแล้วเรียบร้อย โอเค เข้ามาแล้วนะฮะ โอ้ มีเครื่องตรวจอาวุธด้วย อย่าบอกนะต้องโยนเข้าไป ใช่ไหม ใช่ปะ อ้าว อาวุธไม่มาเหรอ โอเค <laughs> นึกว่าต้องตรวจอาวุธด้วย โอเค ไม่ต้องตรวจใช่ไหม จัดไป ต้องแฮกปะเนี่ย ไม่ต้องเหรอ หรือว่าต้องแฮก ไม่ต้องแล้วนี่ ต้องเปิดลิฟต์ ไม่ใช่ เอ๋ ไม่ทำไงต่อล่ะ หรือว่าต้องใช้เครื่องนี้ วอกกี้ทอกกี้อะ เครื่องตรวจหา ไม่ใช่ เอ๋ แล้วทำอะไรอะ ต้องทำไงฮะ งง โอเค เดี๋ยวผมหาทางไปต่อแป๊บนึงแล้วกันนะฮะ ว่าต้องทำยังไง เอ๊ะ หรือว่าต้องยิง เฮ้ย ลองยิงดูไหม ไม่กล้าแฮะ กลัวกระสุนหมด โอเค เดี๋ยวผมหาทางไปต่อแล้วกันนะว่าต้องทำยังไงดี โอเค ผมเดินมาทั่วแล้วนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแล้วอะ มันไม่มีอะไรแล้วอะ ผมว่าเราต้องลองยิงกระจกที่ผมบอกตอนแรกแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะจะใช่หรือเปล่านะ แต่ลองดูนะครับ โห ทีนี้ผมเดินไปเอาปืนไกลนะ โอเค ลองดู อุ้ยใช่จริงด้วย โอ้โห ใช่เฉย โอเค แต่กระสุนผมหมดแล้วอะ เอาไงอะ นี่คืออะไรอะ เก็บไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่คือยาอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ มีปืนตรงนี้ โอ้ เยี่ยม เยี่ยมเลย ได้ปืนตรงนี้สบายละ โอเค
Lighting is activated.
นี่ไงมันเขียนอยู่ว่าชูดอิดเฉยฮะ โอเค โอ้ย แม่งเอ้ยยิงเลย อะไรวะ แม่งเอ้ยตกใจหมดมึงมึงมึงไปไหน มานี่เลย ไอเวน ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี่มันมีป้ายอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงนะ มันเขียนว่า อย่าจับมัน ถ้าจับมันจะหายตัวไป อย่าจับอะไรก้อนก้อนสี่เหลี่ยมๆหรอ อยู่อยู่ห่างมันไว้ แล้วก็ make sure ว่าคุณเห็นมันตลอดเวลา แล้วก็ยิงมันซะโอเค นั่นไงมันมาแล้ว เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเฮ้ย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 ชิบหายแล้ว อะไรอะไม่รู้ว่าผมวิ่งไปหาปืนก่อนแหละชิบหายตรงไหนมีปืนบ้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามปืนไป ต่อปืนไปยิงมัน ชิบหายแล้วไปทางไหนวะทางนี้เหรอ ทางนี้ปะ ไปทางนี้โอเคถูกน่าจะถูกที่ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงปืน ว้าย เรียบร้อยไม่ไม่ทันแม่งเอ้ยโดนแดกเรียบร้อยหนึ่งศพ เอือดขอโทษด้วยคุณหายตัวไปโดย ปีศาจเรียบร้อยโอเคเอาใหม่นะฮะ
Is activated.
แม่งเอ้ยตายเฉย what the fuck มา รอบ ไอ้เวนเอ้ยวิ่งอีกแล้ว ทางซ้าย ตรงไหนมีปืนตรงไหนมีปืนขวา ซ้าย ซ้าย ขวาขวา ตรงนี้ซ้าย ซ้ายผมแม่งตามไล่ตูดมาเสียงกงแงมกงแงมมาเลย โอเคถึงแล้ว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  เฮ้ยเก็บเร็วๆเก็บเร็วๆ มา เรียบร้อยปีศาจเวนอืมกลับไปซะจากตรงที่แกมา เย่ผ่านแล้วโอ้โหผ่านเฉยโอ้โหมี มี secret file เพียบเลยนะฮะโอ้โหเต็มเลยโอ้โหมีเวอร์ชันเต็มที่ Steam ด้วยโอ้โหอนาคตอาจจะได้เล่นเกมนี้แน่นอนนะ เออบรรยากาศก็ทำดีนะมันก็แอบหลอนๆอยู่แต่ตอนจบมันไม่ค่อยพีคไปหน่อยมันมันน่าจะมาเออแอบมาเจอเราแบบว่าทำให้เราตกใจช่วงที่เราหาของนะอันนี้มันมาตอนสุดท้ายมันเลยแบบ มันไม่ค่อยสุดเลยมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ด้วยแต่มันก็บรรยากาศใช้ได้แล้วก็กราฟิกนี่สวยเลย โอเคฮะก็จบกันไปแล้วสปาร์ SparkyMarky นะฮะค่ายมรณะอาจจะมีเวอร์ชันเต็มใน Steam เร็วๆนี้นะฮะสำหรับ part นี้ BroccoliGamer ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ